สวัสดีครับ เอฟ ซี YouTube บอย ประจักษ์ และ เอฟ ซี Facebook บอย อีสุนะครับ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดรอบพิเศษนะครับของผมบอย อีสุนะครับ วันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี และลูกค้านะครับมาชมรถหกล้อ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ความยาว สี่เมตรสามนะครับซึ่งมีการต่อแท้งหรือต่อถัง ดูดสิ่งปฏิกูลนะครับหรือว่าถังดูดซ่วมนั่นเองนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นถัง หกพัน ลิตรนะครับ วันนี้เอามาโชว์นะครับทั้งสองคันเลยนะครับซึ่งเป็น ต่อถัง หกพัน ลิตรทั้งสองคันเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบตัวสี่เมตรสามเนี้ย เป็นหน้าตาอะไรยังไงมีความยาวยังไงบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับอ่าเริ่มจาก คันนี้เนาะฮะเป็น รถหกล้อ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับตัวนี้เป็น เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับอ่ามองเห็นไหมฮะ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นอ่าหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับที่เขาเลือกกันว่า เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับอ่าซึ่งมีความยาวของแชสซีนะครับซึ่งมีอยู่สามขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีอ่าขนาดอ่าสามเมตรยี่นะครับอ่าสามเมตรห้าแล้วก็สี่เมตรสามนะครับผมอ่าส่วนพิมพ์รุ่นนิยมที่มาต่อแท้งหรือต่อถังดูดสิ่งปฏิกูลก็จะเป็นตัวสามเมตรยี่และก็เป็นสี่เมตรสามคันนี้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูนะครับ นี่ฮะทั้งสองคันเลยนะครับอ่าเป็น คัสซีที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมอ่าคัสซีใหญ่กว่าเดิมนะครับส่วนถังน้ำมันนะครับเนี่ยฮะก็เป็นถังน้ำมันใหญ่นะครับอ่าสามารถบรรจุน้ำมันได้ร้อยลิตรเลยทีเดียวนะครับผมอ่าส่วนเหล็กแหนบนะครับก็อ่าหนาขึ้นนะครับเพื่ออ่ารองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับผมอ่าส่วนอ่ายางอะไหล่นะครับก็อยู่ด้านหลังนะครับอ่าซึ่งจะไม่เหมือนกับอ่าตัว อ่า ตัวตัวสั้นนะครับตัวสาม สามเมตรยี่ตัวนั้นนะครับยางอะไหล่จะอยู่ด้านข้างนะครับยางอะไหล่จะอยู่ตรงตรงหม้อแบตนะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสี่เมตรนี่คือมาจากโรงงานคือยางอะไหล่นี่จะอยู่ด้านด้านหลังเลยนะครับผม นะ อ่าแต่ถ้าเป็นสามเมตรนะครับยางอะไหล่มาด้านข้างเนี้ยนะครับผมก็มาเปลี่ยนแล้วก็มาย้าย นะครับเอามาไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่ว่า ตรงหม้อแบตนะครับ อ่าก็จะมีการอ่าติด อ่าก็เรียกว่าปั๊มหัวดูดนะครับผมอ่าจะมีการติดปั๊มหัวดูดเพราะว่าเราก็ต้อง อ่าเอายางอะไหล่ออกนะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นตัวสี่เมตรนี่คือมาจากโรงงานคือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่านี่ก็ เล่า เอฟ ซี เนาะอ่าที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้กันนะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ที่รู้แล้วนะครับอ่าก็ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมนะฮะทั้งทั้งสองคันนี้ครับผมจะเข้าไปต่อวันนี้เลยนะครับ เมื่อวันก่อนก็เอาเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบคันหนึ่งนะครับ ที่ผมไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดวันนั้นนะครับ แล้วก็อ่า ช่วงวันฝนตกเนาะเป็นวันหยุดเนาะก็เอาเข้าไปอ่าสองคันเป็นอ่าตัวสี่เมตรสามกับสามเมตรสองนะครับ ซึ่งไปต่อถัง หกพัน ลิตร และ สี่พัน ลิตรนะครับ ส่วนสองคันนี้นะครับจะไปต่อ หกพัน ลิตรทั้งสองเลยนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูนะครับ อ่าอ่ามาดู ภายในกันบ้างนะครับ ถ้าเป็น เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ ตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้นะครับอ่า มีภายในเป็นแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภายในครับ อ่าอันนี้ภายในมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีเครื่องเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเล่นนะครับอ่ามีช่องแอร์นะครับ ก็เป็นช่องแอร์ทั้งสี่ช่องก็อ่าเป็นช่องแอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ผมพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับระดับได้ นะฮะแล้วก็มีอ่า แอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้นะครับ แอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนั่นเองนะครับ มี อ่าเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้กับอ่าผู้ขับขี่นะครับผมส่วนเกียร์นะครับ อ่ามีทั้งหมดหกเกียร์นะครับ มีทั้งหมดหกเกียร์นะครับอ่านี่จะเป็นตัวอ่าหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบอ่าตัวสี่เมตรสามนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ อ่าแต่ถ้าเป็นร้อย ร้อยสามสิบนะครับสามเมตรยี่นะฮะหรือสามเมตรสองนะครับ เกียร์จะมีห้าเกียร์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้านะครับ อ่าจะมีห้าเกียร์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสี่เมตรสามนี้จะมีหกเกียร์นะครับ อันนี้ส่วนกระจกด้านข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับผมอ่าเพิ่มความสะดวกสบายนะครับอ่าให้ให้กับลูกค้านะครับที่เอาไปใช้งานนะครับอ่า เห็นไหมฮะปุ่ม นะปุ่มปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะมีอ่าเพื่อในการต่อฮะในการเร่งนะครับ ดูดสิ่งปฏิกูลนะครับผมอ่าเวลาเราจะใช้ดูดสิ่งปฏิกูลก็จะต่อจากตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่าก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสนใจอยากได้รถ อ่าดูดสิ่งปฏิกูลนะครับอ่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับผมอ่าซึ่งท่านอยากเอาไปเพิ่มคันที่สองคันที่สามของท่านนะครับ หรือว่าอ่าเอาไปใช้เป็นคันแรกนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับผมอ่าถ้าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ ก็สามารถซื้อรถกับผมบอยอีซูซุได้ง่ายๆนะครับอ่าเพียงแต่ท่านอ่าโอนจองทางออนไลน์นะครับ ผมโอนเข้าบัญชีของบริษัทนะครับ สบายใจปลอดภัยนะครับผมแล้วก็อ่าผมก็จะส่งไฟแนนซ์นะครับ ไปเซ็นสัญญากับท่านถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะท่านจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ อ่าแล้วก่อนที่ไฟแนนซ์เขาจะเข้าไปนะครับเขาก็จะโทรแจ้งนะครับให้กับผู้ซื้อและผู้ค้ำนะครับ เตรียมเอกสารไว้นะครับแล้วก็จะนัดวันเวลาเข้าไปเซ็นเอกสารกันเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับรถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ ซึ่งการต่อผมก็ต่ออยู่ที่อู่สมฤทัยนะครับอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ศูนย์รถอีซูซุนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับก็อยู่อำเภอเดียวกันกับอู่ต่อนะครับซึ่งมีความห่างกันแค่เจ็ดกิโลนะครับผมเวลาผมเอารถเข้าไปต่อให้ลูกค้านะครับหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รถของเรานะครับก็จะมีความปลอดภัยเพราะว่าระยะมันใกล้ๆเองครับแค่เจ็ดกิโลนะครับผมก็ขับรถก็ประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับแต่ถ้าติดไฟแดงนะครับก็น่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะครับผ่านไฟแดงอยู่สาม สาม สามแยกสามแยกครับผมนะก็ก็ถึงแล้วนะครับบริษัทชีวินอีซูซุนะครับก็อยู่ที่ถนนมาริวันนะครับอยู่เส้นทางระหว่างอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ไปทางที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับมีแชมเปญพิเศษนะครับผมในรอบของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ ตัดสินใจออกรถกับผมบอยอีซูซุแล้วนะครับท่านก็จะได้นะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกนะครับพรบปีแรกนะครับผม แล้วก็ มีเอกสาร มีมีป้ายเหลืองนะฮะมีป้ายเหลืองให้พร้อมนะครับพร้อมเอกสารประกอบการเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าท่านมีประกอบการของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็จะออกชุดจดให้แล้วก็ให้ท่านเอาไป ดำเนินการจดเองอยู่ที่ขนส่งในตามภูมิลำเนาของท่านนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีนะครับ ผมก็จะออก เอกสารประกอบการให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านเอาเอกสารชุดนี้นะครับไปติดต่อทำสัญญาครับกับหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ หน่วยงานเอกชนที่ท่านจะไปทำสัญญาวิ่งร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับฮะที่พูดมานะครับมีประกันนะครับมีพรบแล้วก็ป้ายเหลืองพร้อมเรียบร้อยนะครับสามอย่างแล้วนะครับและก็ มีอีกครับน้ำมันนะครับผมให้น้ำมันไปเลยครับถ้าออกกับผม ช่วงเดือนนี้นะครับท่านจองไว้ สองสามเดือนท่านมาเอารถอย่างเงี้ยครับท่านก็ได้เลยนะครับน้ำมัน หนึ่งพัน บาทครับนะตรงนี้ผมให้ท่านเลยนะครับผมแล้วก็รถใหม่ป้ายแดงนะครับมีการรับประกันให้พร้อมนะครับ การรับประกันตัวรถนะครับ เกียร์เครื่องยนต์นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับรับประกันให้ห้าปีครับไม่จำกัดระยะทางนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็อ่าอย่างน้อยๆก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับความสบายใจนะครับว่ารถของเรานะครับยังมีการรับประกันนะครับผมอ่าและถ้าเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนี้ผมก็มีประกันชั้นหนึ่งให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับถ้าอยากจะได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับให้นึกถึงผมนะครับบอยอีซูซุนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะครับอ่าเป็นรถ เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหัวสะดือนะครับซึ่งจะนำเข้าไปต่อนะครับอ่าแท้งหรือต่อถังดูดสิ่งปฏิกูลนะครับถัง หกพัน ลิตรนะครับผมหัวสะดือนะครับสองคันนี้นะครับมีขนาดความยาวนะครับสี่เมตรสามนะครับผม อ่าสี่เมตรสามนะครับอ่าอันนี้ก็อ่ากำลังจะเตรียมการนะครับ เข้าไปต่อที่อู่สมฤทัยนะครับอ่าอันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับแนวอาทิตย์หน้านะครับจะมีมาอีกครับประมาณ ห้าคันนะครับอาทิตย์หน้าจะมีมาอีกนะครับอ่านี้ก็อ่าเอาสองคันนี้ไปก่อนนะครับผมอ่าในช่วง วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับอ่าวันนี้จะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนานก็อาจจะอ่าพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับอ่าก็ทักมาโทรมาหาผมบอยอีซูซุนะครับผมอยากดูการรีวิวนะครับการใช้งานนะครับของรถบรรทุกอ่าอ่าไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อรถหกล้อรถพ่วงนะครับแล้วก็รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นการปล่อยอ่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมบอยประจักษ์ได้นะครับอ่าอย่าลืมนะครับถ้าเข้าไปดูในช่อง YouTube บอยประจักษ์แล้วนะครับถ้าคลิปวิดีโอเป็นประโยชน์แก่ท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยครับผม อ่าอ่าอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทาง Facebook นะครับอ่าถ้าอ่าจะเข้ามาทักหรือเข้ามาสอบถามนะครับอ่าในโทรศัพท์ไม่มีเงินนะครับรู้อยู่เบอร์ไม่มีเงินก็โทรเฟซมานะครับหรือว่าทักเฟซมาถามได้นะครับว่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมทำเป็นคันแรกต้องเริ่มต้นขนาดไหนโทรมาปรึกษาทักมาแชทมาปรึกษากันได้นะครับผมในช่องทาง Facebook บอย อีซูซุนะครับ แต่ถ้าเป็นสายตรงหาผมเลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับอ่าก็สามารถติดต่อผมได้นะครับอ่าให้ ก็ ท้ายๆนี้ครับถ้า เอฟ ซี และลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับให้นึกถึงผมบอยอีซูซุนะครับผม อ่าก็ขออ่าอำลากันไปก่อนเนาะครับผมเดี๋ยวจะนำ รถ